ดีจ้าแล้วนะคนสกลกับลูกสาวเอียดีจ้า สาวเอียดีสวัสดีค่ะ ไปร้านค้ากันจ้ะ เดินไปร้านค้า เดินลูกเดิน ฝนมันจะลงแห้งก็ก็ฝนมันย่อแง่แง่อยู่ฝนกันเลย หิมะละลายเมื่อไหร่จ้ะ หิมะมันละลาย ฝนตกจ้ะฝนตก มันไม่มีไม่ต้องแล้วพอ เยดิดมันไม่มีหรอก จักเพิ่นอยากกินอีหยังเพิ่นให้แม่พาไปร้านค้าจ้ะ เพิ่นอยากได้หยัง
Och sen ska jag säga till pappa att han ska köpa en en leksak. Till kalaset.
อืม ระวังโดนหุ่นเดินใบแล้วลูก เออ แล้วสาวเอียนดิดเนี่ย ไปเดินลูกเดิน อืม หิมะมันละลายหมดละ นี่ก็ลิงนะจ๊ะ มีอัน หิมะสองมือ แล้วก็เล่งนะจ๊ะ <laughs> มื้ออื่นลองมื้ออื่น อีกมันสิมีบ่ อย่าลูก อย่าสิไปหาเตะหลาย อืม หุ่นเดิน มันเดินตัวเล็กๆเลย ปักปัก ปักปักหุ่นเดิน มันไปเข้าร้านค้า มันเข้าไปร้านค้า มันเข้าไปร้านค้าจ้ะ จ้าสาวเยอะดินเพิ่นก็ได้มาซื้อกระดาษไปห่อของขวัญให้เพื่อนจ้าเพื่อนสิไปวันเกิดเพื่อน วันศุกร์นี่จ้ะเออวันศุกร์นี่จ้ะ วันเกิดเพื่อนจ้า เดินกลับบ้านค่ะ เออ นี่ละกดสีแดง กดสีแดงแดง กดสีดำดำนั่นแหละ ซื้อของแล้วเรียบร้อย
Jag kan bara ta ut.
อืมเพิ่นก็สิเอาของเพิ่นจ้ะ ของขวัญแล้วเราค่อยห่อลูกอืมเอาออก ก่อน
Men jag kommer bara visa dem.
เออ เอ้นี่นะเพิ่นสิซื้อไปให้เพื่อน
Mamma,
จ้ะ
det är sån där tatuering och när man tar vatten på då går det bort.
อื ม
Så det är lätt.
โอเคฮะ อันนี้เพิ่นซื้อไปให้ของขวัญเด้อจ้ะให้เพื่อนจ้ะ
Och här,
มื้ออื่นเพิ่นสิไปให้ เพื่อน
här kan man klippa
โอเค
av dem.
อืมอืม
Kolla.
เดี๋ยวหนูค่อยห่อให้เพื่อนนะ
Mm.
โอเค แล้วก็มีอะไรอีกไหม ฮะมีอะไรอีกไหม
Mm.
วางไว้ก่อนเอออันนี้ก็ของอักเซนจ้ะ เอาเอาวางไว้ก่อนค่อยค้นหา ไปสิหาของจ้ะ
Mm.
อยู่ในถุงนั้นแหละ
Vänta, jag ser den.
อืมนี่อันหนึ่งจ้ะมาสิให้เพื่อนจ้ะ เอ้
Teddybjörn.
เอ๋โอ เค
Som har hatt.
สมอแฮฮัท โอเค มาดูสาวเยลีสิห่อของขวัญให้เพื่อนนะจ๊ะเอานี้มาวัดก่อนลูก วางก่อน สิห่อของขวัญให้จ้ะ ไม่ต้องเยอะหรอก
Först är det teddybjörnen.
อืม ตัดกระดาษให้เพื่อนจ้ะเพื่อนสิห่อ นี่ก็เก็บไว้ ไม่เอาหมด หนูก็ทิ้งเออ
Mamma, vi måste dela så här.
ทิ้งออก หนูก็ห่อทีเดียวเลยทำเป็นกล่องเดียวไม่ต้องเยอะ หนูจะทำให้เพื่อนสองอันเลยเหรอ
Mm-mm. För de bara inte upp. Därför jag har sett många inte tagit det ihop.
เดี๋ยวค่อยตัด
Okej. Jag tejpa. I.
เอาจับอันนี้ไว้ แม่เอาเทปให้หนู เทปให้ลูกสาวก่อนจ้ะ เพิ่นสิเฮ็ดเอาเองนะจ้ะแล้วนางก็สิทำให้ลูกก่อนจะข้าว <laughs> มันแข็ง แข็งกระเดอกระเดออยู่ละ มันทำไมหน้ากล้องมันเป็นลายๆล่ะลูก
Det är för ljusen.
อืม
Yeah. Yes.
รอก่อน อืมฉีกออกเด้อ เอาแปะ แปะตรงนี้แปะ แปะยาวๆเลยตัว เออ ทำ อืม พับเข้ามา นี่แม่ลูกจับจังสี่แหม่ เฮ็ดจังสี่ก่อนแหม่ รีดมันจังสี่ก่อน อ่าจับเขา
Mm.
เออ จับเข้าไปเลย เออ หนูก็เอาเทป มาติดตรงนี้นี่เทป อืมติด ลายยาวที่ลูก เออ
Du kan.
เหลือตุ๊กตาหนูอีก หนูต้องห่อตุ๊กตาหนูเองเด้อ
Mm.
ไม่ต้องหลายหรอกเนาะตุ๊กตาเนาะ อืมอืมอืมเดี๋ยวดอกมันขาดเอานี่ออกเอาห่อห่อได้เอาห่อเอานี่นี่แม่สิฉีกเทปไปให้นี่ติดเอาไปนี่ห่อเองเด้อโอเค
Mm.
ดูสาวยาดีไปก่อนจ้าเพิ่นห่อของขวัญให้เพื่อนจ้าเพิ่นเสียไปให้เพื่อนวันศุกร์จ้าวันเกิดเพื่อนวันศุกร์เปียนะวันเกิดพร้อมปิส
Mm.
ไปคลอดพร้อมปิสค่ะคลอดเพื่อนจ้าชื่อเพื่อนหนูก็กราซิสหนูเขียนเอาเองเด้อ
Ja.
เออนี่แม่ไปแฮมตาแผ่นหนูแฮมตาแผ่นมาให้
Jag vill skriva.
นี่ไงเทปอุ้ยเอากระดาษอีกเลยเออ
Jag vet inte hur jag ska göra.
หนูพับก่อนดิเลยพับมันมาอย่างนี้ก่อน
Aha! <laughs>
พับกระดาษเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าหรอกอย่าเฝ้าพับมันมาอย่างนี้นะลูกอ่าแล้วหนูเอาเทปติดตรงเนี้ยเออเนี่ยเทปจ้ะเทปติดอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยลูกไปถอดรองเท้าก่อนให้อย่ากล้าให้แล้วเป็นระเบียบเออน่ะอะไรเงี้ย
Oj.
ไม่ใช่เราจะปิดอยู่ปิดให้มันเสร็จก่อนเออปิดให้มันเสร็จนี่เทปเออดูสายยาดีพอจ้านี่เพิ่นห่อแล้วเรียบร้อยอันหนึ่งก็สิไปเพื่อนมันเกิดเพื่อนเพิ่นห่อแล้วอันหนึ่งจ้าฮะเออเออทำอย่างนี้นะลูกนี่ดูวิธีนี่พับอย่างนี้มา
Aha! Så. Aha.
แล้วก็หนูก็จับเออจับเข้ามาห่อเทปอยู่เนี่ย
Mm.
เออบอกวิธีเพิ่นจะเอาเอ็นละอันหนึ่งเอลินอันหนึ่งให้เอลินอัน หนึ่ง
Alltså jag tror att jag kan
เออนั่นไงเอาทิ้งขยะให้มาม่าหน่อยลูกกระดาษทิ้ง
Varför gör en present?
เอาวันเกิดเพื่อนเขาจะไปเฟียด้านนี่ไงที่โรงเรียนนะนะ
Varför två?
เอาก็วันเกิดเพื่อนมันอยากซื้อให้เพื่อนเนาะนะลูกเอาติดติดไล่เงี้ยๆเลยเลยลูกเอาแม่จับให้เออเอาคมติดเอา
Eh, den
เออ เพิ่นก็ฮู้จักเฮ็ดอยู่เด้อจ้ะอ่าติดตรงนี้นำแน่ลูก ติดลายยาว อุ้ยเอาแม่จับให้ติดคมลงไป อืมอันนี้พร้อมนี่ทางนี้นำติดคม แม่จับให้ เออ เออโอ้เสร็จแล้วจ้าสาวเยเดียดิ
De bara tar hittar en penna.
เออมันไปติดตาแผ่นนักก่อนไปแฮมตาแผ่นนักก่อนจ้า เสียมาเขียนซื้ออันเสียงกาติส สุขสันต์วันเกิดเพื่อนจ้ะรอสาวเยดิดจะพักเด้อจ้า ติดตรงนี้เด้อนี่ติดอันใหญ่ๆตรงนี้ มันติดนี่อืม กราติสชื่ออะไรล่ะลูก เพื่อนหนูชื่ออะไร อืม อยากเป็นกับเขียน นี่กราติส สุขสันต์วันเกิดแล้วก็ชื่อเพื่อนเพื่อนจ้ะ กราติสหรือว่าสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ อ๋อหรืออันนี้ ติดตรงนี้ก็ได้ นี่นั่นแหละเทปพ่อว่าหรอล่ะ เอาติดอันนี้ก่อนที่หนึ่งแล้วก็ติด เออติดได้ไหมเอาใหม่ก็ได้เอานะ
Jag gick sönder.
เอา ทำเอา เพิ่นให้เพิ่นทำมาจากเพิ่นอยากเฮ็ดให้เพื่อน ติดตรงนี้เลยลูกข้างบนเลยเออ เอ้ยแล้วก็ยกให้ เอฟ ซี เมืองเด้อ นี่จ้าสาวเอียดิดทำให้เพื่อนจ้านี่จ้า สวยงามจ้าสาวเอียดิดห่อให้เพื่อนจ้า วันศุกร์เอาไปวันเกิดเพื่อนเลยวันศุกร์ วันศุกร์เอาไปให้เพื่อนจ้า เสร็จแล้วค่ะมีสองอันเสร็จแล้วสาวเอียดิดห่อสวยมากๆเลย สวยมากๆเลยสาวเอียดิดห่อเอง ทำเอง สวยสวยจ้ะ ก็พาเพิ่นไปซื้อของจ้ะเพิ่นว่าอยากได้ของที่จะไปวันเกิดเพื่อนจ้ะมื้ออื่น Rattana ก็เลยพาเพิ่นไปเลือก ให้แม่พาไปซื้อจ้ะ ขนมอะไรลูกช็อกโกแลตทอมเติ้ล
Mm.
ช็อกโกแลตทอมเติ้ล ค่ะ
Jag kan skriva.
เอ อ
Jag skriva.
ถ้าหนูเอาไปแช่หนูก็มาใส่ถุงมันไว้เลย
Okej.
เออถ้าหนูเอาไปแช่
Mamma, jag vill inte att Elin ska äta den.
เออพี่เขาไม่เอามากิน ใกล้ละจ้ะแล้วก็น่ากะ
Mm.
สิ้นเดือนนี้ก็ประมาณวันที่สิบ สิบธันวาสิบเอ็ดธันวาแล้วนะก็แต่งแต่งไฟทำสวยบ้านจ้ะในบ้านใกล้สิฮอดคริสต์มาสแล้วก็สิแต่ง
Mamma, jag ser redan
วันที่สิบนี่ล่ะสิบสิบว่าสิบเอ็ดก็นี่ล่ะจ้ะธันวาจ้ะก็สิแต่งสวย อืม
Jag ser.
วันที่ยี่สิบสามสามีก็สิไปเอาต้นคริสต์มาสต้นจรอน ต้นจรอนต้นคริสต์มาสนะจ้ะเข้ามาข้างในรอวันที่ยี่สิบสามธันวาคมพุ่นละจ้ะ
Jag ser den.
เอออันนั้นแม่เอามาไว้อุปกรณ์คริสต์มาสแล้วก็นางเอามาไว้เตรียมจ้ะ
Mm.
อืมเตรียมวันที่สิบวันที่สิบสิบเอ็ดธันวาล่ะแม่ก็สิจัดแต่งสวยในบ้านข้างนอกบ้านไฟประดับไฟข้างนอกบ้านจ้ะจ้ะพาสาวเยดิดไปซื้อของให้เพื่อนเพิ่นเพราะว่าวันเกิดเพื่อนเพิ่นมื้ออื่นจ้ะก็เลยพาเพิ่นไปซื้อให้เรียบร้อยห่อให้เรียบร้อยจ้ะอืมมื้ออื่นเพิ่นก็เลิกเรียนมาเพิ่นก็สิอาบน้ำแต่งตัวสวยๆก็สิไปวันเกิดเพื่อนจ้ะมื้ออื่นใช่ไหมลูกพรุ่งนี้อิมรอนอืมจ้ะจ้ะก็เลยมาอันทำคลิปรายงานตัวจ้าเพื่อคิดฮอดคิดถึงสาวเอียดิดจ้ะขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยียดินได้จ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย